สวัสดีครับ เราพบกันวันนี้ ด้วยบรรยากาศที่ตึงเครียดนะครับ แล้วก็ วัยที่ใกล้เคียงกันมากเลยนะ ก็ทำให้สงสัยว่าตกลงนี่ความรู้สึกของความเป็นชาตินั้นน่ะ มีเฉพาะคนแก่ๆอย่างเราหรือไงนะ คนหนุ่มไม่มีความรู้สึกเป็นชาติหรือยังนะ ที่เราเป็นห่วงเพราะว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ อย่างที่ทั้งสี่ท่านได้พูดไปแล้ว และก่อนหน้านั้นเราอาจจะพูดถึงเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวโยงกับยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกัน แต่ตอนนี้ผมจะเชิญท่านพิธีกรทั้งสี่ท่านก่อนท่านแรกนะครับ ไม่ต้องพูดถึง ท่านเป็นจัดเข้าขั้นมาเป็นปราชญ์คนหนึ่งของสยามก็แล้วกันคุณไพศาลพืชมงคลครับ ท่านที่สองครับท่านเป็นนักการศาสนา อิหม่ามไซยิดสุไลมานครับท่านมีชื่อเสียงเป็นชาวชีอะห์นะครับเป็นนิกายชีอะห์ เป็นบุคคลสำคัญของนิกายชีอะห์ในประเทศไทยครับ แล้วก็เป็น นิกายที่ ต่อสู้กับสหรัฐอเมริกามาตลอดตั้งแต่สมัยอิหม่ามโคเมนีครับ ท่านครับอีกท่านข้าท่านคุณนิรยานะครับนิรยามาลกุล นี่เป็นนักการเงินการธนาคาร เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการต่างประเทศ นะครับ เป็นมีประสบการณ์อย่างมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและการระหว่างประเทศนะครับ ท่านสุดท้ายครับท่านธีรชัยภูวนาถนฤบาลคงไม่ต้องแนะนำเพราะว่าเป็นนักการเงินนะการคลัง แล้วก็ออกรายการทีวีแทบทุกรายการ แล้วทีนี้พรรคการเมืองก็เชิญท่านไปหลายงาน เพราะว่าเนื้อหอมนะจะติดต่อให้เป็นรัฐมนตรีคลังแล้วใครจะได้โชคดีให้ตัวท่านไปกันแล้วกันเชิญครับท่านธีรชัยครับ ผมจะพูดนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก ที่ทั้งสี่ท่านก่อนหน้านั้นพูดไปแล้วนะครับ เรื่องนี้ บางคนก็บอกว่ามันไกลตัวเกินไปหรือเปล่า เรา กระต่ายตื่นตูมเกินไปไหม เรามาพูดเรื่องนาโต้2เนี่ย มันจริงหรือเปล่า เราหาเรื่องมาพูดตัวเองโดยที่ไม่มีเรื่องอื่นมาพูดแล้วหรือไง ปัญหาปากท้องชาวบ้าน สำคัญกว่าหรือเปล่าอันที่จริงเรื่องนี้คือความอยู่รอดของประเทศเลยนะครับ ความอยู่รอดของบ้านเมืองจริง เราเห็นยูเครนเกิดขึ้นแล้วนั่นนะ เราอย่าไปคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นจะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยหรือในภูมิภาคนี้เพราะว่า ทุกประเทศนี้มีสิทธิ์เป็นเบี้ย นะครับ มีสิทธิ์เป็นเบี้ย เป็นตัวล่อตัวชนสำหรับชาติมหาอำนาจ พูดถึงเรื่องยุทธศาสตร์ อินโดแปซิฟิก ก็ต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของ นาโต และล่าสุดนี่รัฐมนตรีต่างประเทศลิสทรัสของอังกฤษบอกเลยว่า ต้องการให้นาโตเป็น global NATO คือ NATO ทั้งโลก บวกกับอินโดแปซิฟิกบวกกับยูโรแอตแลนติกก็คือให้ทั้งหมดเป็นนาโตหมดอ่ะ เพื่อจะเล่นงานใครยุโรปเล่นงานรัสเซีย เอเชียเล่นงานจีน ทั้งนั้นเป้าหมายของนาโต จะเป็น global NATO NATO 2 NATO 1 ก็คือ NATO 1 ในยุโรปคือรัสเซีย NATO 2 คือจีน เป้าหมายสำคัญ และเราก็เป็น อยู่ในกระบวนการอยู่ในกลุ่มหนึ่งซึ่ง ผู้นำของเรา ไม่รู้เป็นความฉลาดเฉลียวขนาดไหนเราไม่ทราบไปเซ็นกับเขาไว้ ในยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกในปี 2562 แล้วก็ตามให้ผูกมัดติดพันไปด้วย เรากลายเป็น พันธมิตรนะครับ ใน อินโดแปซิฟิก ขณะประเทศอื่นเป็นแค่หุ้นส่วนแค่นั้นเอง เราอยู่ในระดับ top ของบรรดา เครือข่ายที่จะเป็นลูกไล่ของอเมริกาในยุทธศาสตร์เอเชียแปซิฟิกนี้ฉะนั้นก็ สำคัญที่สุดว่า เราจะทำอย่างไร ที่เรามาคุยทุกวันนี้ เราไม่ได้ว่าเรารู้ดีแต่ว่าเราต้องการเผยแพร่ความรู้ต่างๆข้อมูลต่างๆจากวิทยากรทั้ง4ท่านนี้ให้รู้ภัย ที่จะมาถึงเผชิญกับประเทศเราอยู่และมาช่วยกันคิดว่า หนทางไหนที่เราจะป้องกันได้นะเพราะ เราจะปล่อยให้รัฐบาล ซึ่งไม่มีนโยบายต่างประเทศชัดเจนเนี่ยกำหนดชะตากรรมของประเทศเราอย่างเดียวไม่ได้ ถ้ายิ่งรู้น้อยยิ่งไม่กล้าหาญด้วยแล้วนะครับ ยิ่งกลายเป็นลูกไล่อเมริกาด้วยแล้วนะครับ ยิ่งอันตรายสำหรับประชาชนไทยทั้งประเทศ ความอยู่รอดของประเทศเราด้วยนะครับฉะนั้นก็วันนี้ก็เราจะมาคุยกัน แล้วก็ไป ถ้าจะมี ญาติพี่น้องก็ช่วย แจ้งให้ตระหนักถึงภัยที่เกิดขึ้น ถึงแม้โอเคมัน ไม่ใกล้ตัวขนาดนั้นแต่ว่าผลสุดท้ายมันต้องลามหาเราเพราะว่า เขานำหาเราและเราก็ดันไปถูกติดเขาไปด้วย โดยที่ชาวบ้านไม่รับรู้ด้วย เรายังไม่ทราบว่าทุกวันนี้ที่คุณประยุทธ์ไปเซ็นไว้นั้นในปี 2562 นั้นเขาไปปรึกษาสภาความมั่นคงไหมปรึกษาสภากลาโหมไหมปรึกษากรมนไหมและแน่นอนไม่ปรึกษาสภาผู้แทนราษฎรของประเทศไทยด้วย คือเขาไม่สนใจประชาชน ว่าจะต้องรับรู้เรื่องสิ่งที่เขาไปผูกพันความอยู่รอดของประเทศไทย เรื่องนี้ นะครับ ดังนั้นก็เรามาว่ากันท่านแรกแล้วก็ คุณไพศาลนะครับ จะมาพูดให้ฟังถึงในแง่มุมของท่านที่ภัยต่างๆ